ตอนนี้เรามาถึงนี่นะคะ วัดศรีชุม นี่นะคะ วัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัยอยู่ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในข้างในนะคะ
ครึ่งหนึ่งเที่ยวครึ่งหนึ่งใช่ค่ะ
นี่นะคะ เราจะให้ตากล้องซูมเลยนะคะซูมเข้าไปเลย วัดศรีชุมเนี่ย จะเป็นวัดที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ทุกชาติบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยนะคะ เพื่อมาชมความสวยงาม เพราะว่าพระองค์นี้เนี่ย มีประวัติ ส่วนประวัตินั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไป บรรยายข้างในให้ฟังนะคะเขาเรียกว่าพระพูดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ตามนายกเข้ามาข้างในเลยค่ะ
ตัวเลยนะ
นี่นะคะคือพระองค์ใหญ่ข้างในเลย
ครับ แต่เพราะว่าถ้าจันยาวเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยตำแหน่งได้ แต่ยังไม่รู้
นี่นะคะพระองค์ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะคะ สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพอเราชมภายในเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติทำไมพระถึงพูดได้นะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องนะคะตากล้องตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือตากล้องคะตามมานิดนึงซูมซูมซูมเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ภายในข้างในเนี้ยคือจะ เป็นช่องนะคะ ช่องเนี่ยคือสามารถเดินลัดเลาะขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องตามมา พอลัดเลาะขึ้นไปเนี่ย
ยิงได้แล้ว
พอลัดเลาะขึ้นไปนะคะ จากช่องที่เราชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะนี่นะคะ คือจะวนรอบองค์พระเลยนะคะ ไปจนถึงจุดสูงสุดเลยนะคะ คือแล้วคนสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่เขาจะออกรบกันเนี่ย คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก่อนที่เขาจะออกรบกันอ่ะ คือเขาก็จะให้ ทหารที่ว่าจะรบเนี่ยนะคะ อยู่ภายนอกขององค์พระ แล้วก็คือเหมือนเขาจะเรียกว่า ปลุกกำลังใจให้คนที่ไปรบเนี่ย ให้มีกำลังใจฮึกเหิมสามารถไปรบและชนะก็คือ จะมีคนนะคะ เดินจากช่องที่นายกชี้ตะเกียนี้นะคะ วนรอบขึ้นไปเลยนะคะ วนรอบแล้วมันจะไปโผล่ตรง ข้างบนเศียรพระเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นคนเนี่ยแหละค่ะ พูดเหมือนให้กำลังใจให้ทหารเนี่ย เหมือนแบบท่านพูดได้อะไรเงี้ยนะคะ ให้กำลังใจทหาร เวลาไปรบก็จะได้ชัยชนะ นี่คือที่มาของ พระพูดได้ของวัดศรีชุมนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย คือ เขาปิดไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่า คือจะมีสุภาพสตรีบางท่านน่ะพอขึ้นไปแล้วปุ๊บ อาจจะนุ่งขาสั้นบ้างนุ่งกระโปรงบ้างแบบแล้วมันแบบอาจจะแบบไปถึงเศียรพระแล้วมันไม่เหมาะสม เขาก็เลยปิดไม่ให้ขึ้นไปแล้วค่ะ แต่สมัยก่อน ตอนที่นายกเล็กๆเนี่ยเคยเดินเลาะขึ้นไปนะคะ ตอนนั้นพ่อพามาตั้งแต่อายุน่าจะประมาณ จำไม่ได้รู้สึก จะ10 กว่าหรือประมาณนี้น่ะ เคยเดินนี่นะคะ เดินเลาะขึ้นไปถึงจนเศียรเลย แต่ตอนนี้ไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว ท่านใดที่ผ่านมาจังหวัดสุโขทัยนะคะ มาเที่ยววัดศรีชุม ก็ตามรอยนายกมาเที่ยวชมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เราพาชมพระพูดได้ภายในวัดศรีชุมไปแล้วนะคะ ต่อไปนี่เราจะมาชมนี่เลยนะคะ อันนี้คือ ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงต้นนี้มีอายุถึง200 ปีเลยนะคะนี่นะคะ ต้นมะม่วงต้นนี้มีอายุ200 ปี เส้นรอบวงเนี่ย6 เมตรสูง20 เมตรนะคะ
มองไม่เห็นเลย
นี่นะคะใหญ่มากเลยค่ะ ก็ สถานโบราณเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยว พอเราชมต้นมะม่วงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ภายในข้างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ นี่เราพา
โอบให้ดูดิโอบ
นี่นะคะ
ว่าใหญ่ขนาดไหน
ความกว้างนะคะ ความกว้างเนี่ย นี่นะคะ6 เมตรนะคะ คือรอบต้นมะม่วงยักษ์เนี่ยนะคะ6 เมตรนะคะ6 เมตรก็คือประมาณ6 คนโอบเนี่ยนะคะ6 เมตรใหญ่มาก ต้นเนี้ยคือ อายุนะคะ นายกไม่ได้ใบ้หวยนะ200 200 ปีใช่นะคะ200 200 ปีเลย โอเค แล้วเดี๋ยวถัดจากต้นมะม่วงยักษ์นี่ อันนี้ก็จะเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งภายในจะมี พระเก่าแก่เลยนะคะ นี่นะคะ ท่านใดที่ หาสถานที่ท่องเที่ยวหลังจาก เรา อยู่ในสถานการณ์โควิดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เขาคลายล็อกแล้วมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ แต่เวลามาเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าใกล้ผู้ใกล้คนก็ ใส่หน้ากากอนามัยปิดหน่อยแต่อันนี้พอดีนายกเดินออกห่างมาแล้วเนาะก็ หาสูดอากาศบ้าง ภายในสถานที่นี้ร่มรื่นมากนะคะ ขอ ให้ท่านที่หาสถานที่เที่ยวเนี่ย ที่นี่เป็นหนึ่งสถานที่ที่คุณต้องมา โอเค สวัสดีค่ะ